พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆ อร่อยๆนะครับในรูปแบบชิ้นเล็กๆแต่ความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัวไส้ครับจะเป็นมัสคาร์โปนที่มากับรสชาติของมะม่วงครับ เริ่มจากการแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะครับสำหรับตัวของไข่แดงเราใส่นมข้นจืดตามลงไปน้ำมันพืชครับไข่แดงนะครับจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างนมข้นจืดกับน้ำมันนะครับให้เข้ากันตีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแป้งเค้กใส่ลงไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องร่อนครับผมผสมให้เข้ากันดีครับ ในส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับใส่เกลือลงไปหยิบมือครับตามด้วย cream of tartar cream of tartar เนี่ยนะครับจะเป็นตัวช่วยทำให้โครงสร้างของไข่ขาวแข็งแรงถ้าเราไม่มีนะครับใส่เป็นน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเล็กน้อยได้ครับตีส่วนประกอบให้ขึ้นฟูนะครับ พอส่วนผสมขึ้นฟูแล้วนะครับเราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปประมาณ3ครั้งครับ ตีจนส่วนประกอบของเราตั้งยอดดีก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับเรานำเมอแรงนะครับใส่ลงไปในส่วนประกอบของไข่แดงนะครับใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนครับแล้วก็ค่อยๆคนนะครับคนอย่างเบามือนะครับเพื่อให้ส่วนประกอบของไข่แดงมีลักษณะที่เบาขึ้นครับถ้าเราคนแรงเนี่ยไข่ขาวจะยุบตัวเอาละครับจะเห็นว่าส่วนประกอบของไข่แดงมีลักษณะที่เบาขึ้นแล้วนะครับกลับมาที่เมอแรงครั้งนี้เราใส่ลงไปได้หมดเลยครับ ส่วนผสมเค้กของเราเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับ130 องศาเราใช้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะครับในการอบครับการที่เราใช้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำในการอบมัฟฟินสูตรนี้ครับเพื่อให้เวลาที่มัฟฟินออกจากเตาอบแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเขาจะไม่ยุบตัวครับ เราบีบส่วนผสมลงในพิมพ์นะครับถ้วยละเท่าๆกันนะครับประมาณ40 กรัมครับนำเข้าอบครับอุณหภูมิที่เราใช้ค่อนข้างต่ำนะครับ130 องศาเป็นเวลา50 นาทีหลังจากนั้นไม่ต้องนำออกจากเตาอบนะครับเร่งอุณหภูมิขึ้นมาที่150 อีก10 นาทีครับ เดี๋ยวเราจะพักเค้กชิฟฟ่อนมินิของเราเนี่ยครับให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องในขณะเดียวกันเราจะมาทำตัวไส้มัสคาร์โปน mango กันครับและสำหรับส่วนประกอบที่ให้รสชาติของมะม่วงนะครับขวดนี้เลยครับ Sunquick Mango เราใช้อยู่ทั้งหมด75 กรัมนะครับข้อดีของการใช้ Sunquick นะครับเขามีความเข้มข้นที่เราสามารถปรับหรือเจือจางตามระดับที่เราต้องการได้นะครับปกติถ้าเผื่อเราจะดื่มเป็นน้ำผลไม้ เราก็จะเจือจางอยู่ที่ประมาณ 7-9 เท่านะครับสำหรับในกรณีนี้เราทำเป็นไส้ขนมเราต้องการความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงนะครับเราจึงไม่ต้องเสียเวลาไปเคี่ยวผลไม้สดกับน้ำตาลนะครับและแถมยังได้สีสันที่สวยอีกด้วยครับส่วนประกอบตรงนี้ก็คือตัวไส้ของเราครับให้เราใช้พายยางนี่แหละครับคนส่วนประกอบให้เข้ากันดี เสร็จเรียบร้อยนะครับนำใส่ถุงบีบนะครับใช้หัวบีบที่เอาไว้ใช้สำหรับฉีดไส้นะครับ เค้กของเราตอนนี้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตะเกียบเนี่ยครับเจาะนำตัวเค้กนิดหนึ่งแล้วก็พร้อมสอดไส้แล้วครับ จำนวนของตัวไส้ที่เราทำเนี่ยนะครับเค้กแต่ละชิ้นให้เราบีบเข้าไปได้ประมาณ35 กรัมครับ เรียบร้อยแล้วครับเป็นชิฟฟ่อนง่ายๆ basic เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอบเป็นชิ้นเล็กแล้วก็สอดไส้มาแบบเน้นๆแน่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไส้ด้านในเนี่ยครับจะเยอะขนาดไหนครับและต้องบอกว่ามัสคาโปน mango เข้ากับชิฟฟ่อนของเราได้ดีจริงๆไม่เชื่อลองทำดูเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ